วัดสาขาอยู่แถวทะเลบางขุนเทียน วันนี้ผมพาครอบครัวมาเที่ยวที่วัดนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปทานข้าว ผมดูจากใน Google ภาพรีวิวสวยมากนะ อาหารน่ากินมาก ซึ่งไม่รู้ว่า ของจริงจะ อร่อยเหมือนรีวิวหรือไม่ ชื่อว่าวัดสาขลาวัดสวยมาก วัดสวยมาก อยู่ใกล้กรุงเทพด้วย อันนี้เป็นภาพกว้างมุมกว้างของวัด ด้านขวามือก็จะมีโบสถ์เก่าอยู่ ซึ่งอายุโบสถ์ก็ดูจากภายนอกนะ ไม่ต่ำกว่า100 ปี เดี๋ยวดูด้านขวามืออีก ด้านขวามือก็จะเป็นศาลาสาวก้า เป็นทรงเรือนไทย เจ้าถิ่น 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 เอาเรื่อง เอาเรื่อง ยักคอด้วย ยักคอด้วย นี่ตอนนี้ผมอยู่แถว บางขุนเทียนสองข้างทางตอนนี้สวยมากด้านซ้ายกับด้านขวาเป็นต้นไม้มีดอกไม้สีเหลืองๆด้วย สวยมากนะดูท้องฟ้ากำลังตกดิน แล้วก็น้องหมาก็เยอะไม่แพ้กันตอนนี้ขวางทางอยู่2ตัวข้างหน้า
อ๋อ
เอาไงลูกเอาไง
Okay.
โอ้โหนี่นอนเฉย
จะบอกว่าแนะนำให้ มาขับรถเที่ยวได้วิวธรรมชาติตอนนี้สวยมาก ใครอยู่กรุงเทพแนะนำใกล้กันมากๆแต่ว่าตอนนี้ มันเป็นเหมือนเป็นช่วงน้ำท่วมน้ำมันจะท่วมเยอะหน่อย
น้ำทะเลหนุน
แต่รถขับได้นะ
ต้องขับขึ้นไปทางโน้นหนูโลตามตรง
รถขับได้ปกติ
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that
ผมอยู่ที่ร้านอาหารธารทะเล ร้านนี้ดังมาก คนเยอะมากนะ เดี๋ยวให้ดูว่าคนเยอะแค่ไหน นี่สุดลูกหูลูกตานี่คือรถจอดหมดเลยนะ นี่
Every time, every night, you and I on a roll. Switch it up, switch it up, switch it up where I'm going. Stay on the fly just in time, know the right way to go. I'm on the road, it's my time, taking control of my life. I want to run the red lights, I've got to run this show. You always take me so high, you always make
ก็จะมีชิงช้าให้นั่งเล่นถ่ายรูปเหมือนกัน อีกไฮไลท์หนึ่งก็คือตัวถัดไปเป็นบันได เหมือนมุมถ่ายรูปที่เดินขึ้นไปบนสวรรค์ นี่คุณดูมุมนี้ FC Winggod ต้องดูมุมนี้สวยมาก แนะนำ และดูไฟที่สะท้อนลงไปที่น้ำนะ สวยมาก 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 แนะนำให้มาร้านธาราทะเล ตรงข้างหน้ามันสามารถยื่นออกมาได้ที่เป็นตาข่ายอ่ะ สามารถลงไปนอนเล่นได้ ถ่ายรูปชิลๆ ระหว่างนั่งรอกินข้าวหรือกินข้าวเสร็จ เหมาะแก่การพาครอบครัวพ่อแม่หรือแม้กระทั่งแฟน มานั่งรับประทานอาหารที่นี่ พนักงานบริการดีที่จอดรถกว้าง แนะนำนี่เขาไม่ได้ให้พรีเซนเตอร์ใดๆเลยนะ รีวิวให้ล้วนๆ อันนี้ก็มุมถ่ายรูปบนสะพานนะ โอเค ใครที่ชอบก็กดติดตาม กด Subscribe ให้เพจ Winggod ด้วย Winggod Family ก็จะมีคอนเทนต์ดีๆมาฝากให้เรื่อยๆ